สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาชมความแสนรู้ของห่าน ตอนนี้มันอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวผมจะเรียกให้มันมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมาไหม กิบมา กิบ กิบนี่มาเร็ว มา กิบ มาเร็วๆ ว่ายน้ำข้ามมา เร็ว กิบ มาเร็วเร็ว มา มาเร็วข้ามน้ำมา กิบมา เร็ว มาเร็ว กิบ มาเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็ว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 เข้า มาเร็ว มา เร็ว เร็ว กิบมา เร็ว เร็ว มางี้ เร็ว นี่เป็นไง ลอยน้ำแบบสบายใจเลยนะ มาเร็วๆ มา ขึ้นมา เร็ว ขึ้นมาดิ เร็ว ขึ้นมาเร็วๆเข้า ข้ามไปทำอะไรมาฝั่งโน้น ฮะ ไป ไป ไปเดินไป เดินไป เดินไปเร็วๆ เดินไป เร็ว เร็วเดินไปเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเนี่ยเหินมาแล้วเนี่ยเหินเหินมาแล้ว เหินมาแล้ว ไปดิเดิน เดินมากิ๊บ กิ๊บนี่เร็ว เหิน นี่ เอานี่ไหมเนี่ย นี่เอา โอ้โหนู่นเอาเร็วดิ เร็ว ไปลงน้ำไปเลย เร็ว ไปลงน้ำไป ไป ลงน้ำไปเลย เร็ว ลงน้ำไปดิ เอารู้แล้วก็ลงไป เร็ว ไม่ลงอีก ลงน้ำไปดิเดินลงน้ำไป เร็ว ลงน้ำไปดิ เร็วเร็ว หน่อยกิ๊บมาแล้ว กิ๊บมาเร็ว กิ๊บมา นี่อันนี้ อันนี้โตแล้ว กิ๊บมาเร็ว หาพ่อดิ กิ๊บมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมามา มาดูก่อนเร็วไหนดูดิ ไปไหนอีกอะ กิ๊บมา กิ๊บมาเร็วกิ๊บมา กิ๊บ กระพือปีกดิ เร็ว กระพือปีกก่อน กระพือปีกดิ กางปีกออกดิ เร็ว นี่พี่เหิน พี่ชายของไอ้กิ๊บ กิ๊บมา เร็ว กิ๊บ มาเร็ว มา มาดิ